สวัสดีค่ะ Queen Flower นิดนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีช่อมาแนะนำนะคะ โปรดเรียกฉันว่าอ้ำให้น้องอธิบายเลยค่ะ
สำหรับช่อนี้นะครับผมเป็นช่อที่ลูกค้าของเราเนี่ยสั่งเพื่อให้กับวันพิเศษวันครบรอบของเขานั่นเองครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสั่ง สามสิบหก ดอกแน่นอนนะครับความหมายของ สามสิบหก ดอกนั่นก็หมายความว่าฉันยังจำวันแรกที่เรารักกันแล้วก็ยังรักกันจนถึงทุกวันนี้นะครับผม สำหรับดอกกุหลาบสีแดงนะครับรู้เอาไว้เลยนะครับว่าถ้าคนไหนที่ให้ดอกกุหลาบสีแดงเราเนี่ยความหมายของดอกกุหลาบสีแดงนะครับจะหมายถึงฉันรักเธอฉันยังมั่นคงต่อเธอนะครับผม และสำหรับคนที่สนใจจะให้ของขวัญในวันพิเศษของคุณนะครับเป็นช่อกุหลาบสวยๆแบบนี้สั่งได้เลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ at queen แปด นะครับผมอย่าลืมใส่ at นำหน้านะครับ at q u e e n เลขแปดครับผมหรือที่ต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง หก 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 สาม เก้า นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สอง หก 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 สาม เก้า อย่าลืมนะครับผมคิดจะส่งมอบความรักคิดถึง Queen Flower ครับ
ช่อโปรดเรียกฉันว่าอ้ำอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ